สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะกลับมาดู ดวงของชาวราศีธนูนะครับ ประจำเดือนมีนาที่จะมาถึงนี้นะครับ มาดูกันว่านะครับหน้าที่การงานเป็นยังไงกันบ้างในช่วงนี้ การเงินนะครับเป็นยังไงกันบ้างคู่ครองสุขภาพเป็นยังไงกันบ้างมาดูใบแรกครับการเงินของชาวราศีธนูนะครับ เก้าไม้เท้าการเงินนะครับเลขเก้ามันหมายถึงก้าวหน้าก็จริง แต่การเงินความเก้าไม้เท้าเนี่ยมันไม่ได้ให้ผลอะไรที่มันโดดเด่นจนเกินไปแต่ไม่มีอะไรที่มันร้ายนะครับผมก็ยังมองงี้ว่าการเงินของชาวราศีธนูก็ยังดูแล้วราบๆลื่นๆนะฮะออกไปทางบวกๆดีนะครับแต่ต้องมีความระมัดระวังในการใช้จ่ายอยู่บ้างนะครับ ดูแล้วไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับเรื่องการเงินคนที่มีปัญหาอยู่แล้วก็จะดีขึ้นนิดๆหน่อยๆนะครับดูแล้วการเงินของชาวราศีธนูในช่วงเดือนมีนานี้ก็ยังชิวๆอยู่นะครับเอามาดูเรื่องของการงานของชาวราศีธนูกันนะครับ <coughs> โอ้โหการงาน ได้ The World เลยนะครับ The World นี่ถือถือว่าดีมากๆอีกหนึ่งใบนะฮะความอุดมสมบูรณ์ความก้าวหน้าอะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าท่านมีโปรเจกต์มีแผนที่จะวางแผนทำเกี่ยวกับงานหรือขยับขยายงานช่วงมีงานที่ทำได้เลยครับทำได้แล้วประสบความสำเร็จนะครับ คนที่ตกงานก็หางานได้นะครับถ้ามีความพยายามนะครับอะไรที่ไม่เกี่ยวกับงานมีหมดนะครับท่านคิดไว้อะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับงานลุยได้เลยในช่วงเดือนมีนานี้นะครับเอามาดู เรื่องของความรักกันดีกว่านะครับความรักก็ ปิดไปก่อนอ่าขอโทษนะครับ ไม่ดีครับชาวราศีธนูได้ The Tower Tower มันหมายถึง สิ่งที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหันนะครับไม่ทันได้ตั้งตัวไม่ทันได้คาดคิดว่ามันจะเกิดขึ้นเพราะนั้นเนี่ย ผมไม่ได้บอกว่ามันจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าเรายังมีดวงอื่นๆมามาเสริมอยู่นะครับอย่าวิตกกังวลจนเกินไปนะครับ แต่ต้องมีความระมัดระวังในการใช้คู่ครองนะครับอาจจะมีเกณฑ์เลิกรามีปากเสียงกันแบบคนเราที่รักๆกันมาอยู่เนี่ยอยู่ดีๆเนี่ยไม่เคยมีปัญหาอะไรอยู่ดีก็มีปัญหาเกิดขึ้นได้ในเดือนมีนานี้นะครับ ถ้า Tower ขึ้นอย่างเงี้ยผมก็แนะนำให้ไปทำบุญเกี่ยวกับโลงศพนะครับบริจาคเลือดนะครับ ซื้อผ้าห่อศพอะไรก็แล้วแต่หรือสังฆทานที่เป็นบุญแรงๆนะครับมันจะช่วยลดหนักให้เป็นเบาได้นะครับ แล้วคนที่ไม่มีคู่เนี่ยถ้ามองถึงเรื่อง Tower เนี่ยก็ไม่ต้องคิดนะครับมันมันยากในเดือนมีนาอาจจะต้องรอไปอีกเดือนหนึ่งก่อนแล้วค่อยคิดใหม่นะครับ ครับมาดูในเรื่องของสุขภาพของชาวราศีธนูนะครับ นี่สุขภาพสุขภาพดีครับได้ The Star The Star ก็ บอกไปในคลิปก่อนไม่ต้องวิตกกังวลนะครับคนที่มีปัญหาอยู่นะครับก็ดีขึ้นนะครับส่วนคนที่ไม่มีปัญหาแข็งแรงอยู่แล้วก็สบายใจได้ความเป็น The Star มันหมายถึงความสุขความสมหวังนะครับ ความอะไรสำเร็จอะไรก็แล้วแต่ที่มันดีๆมันจะอยู่ในใบนี้นะครับอุบัติเหตุอะไรไม่มีเข้ามาในช่วงนี้นะครับ ครับสำหรับคลิปของชาวราศีธนูก็ต้องขอจบไว้แค่นี้นะครับถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ